คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้มีคำพูดที่ไม่สุภาพและมีคำหยาบคายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ
คลิปนี้เขาจะมาโทรไปยืมเงินเพื่อน เพื่อนไม่รับสายอะทุกคน
มายืมตังค์กูไปไอ้เหี้ย
มึงถ้าเกิดว่ากูจะยืมตังค์มึงไปจ่ายเนี่ยมึงโอเคปะ ก็กูติดเขาอยู่10,000อะมึง
มีกูก็ให้เท่าไหร่ก็ได้อะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yhoneky Smoothty นะคะ ทุกคนคือคลิปนี้เขาตื่นเต้นมากเพราะว่าคลิปนี้เขาจะมาโทรไปยืมเงินเพื่อน ทุกคนคือแบบเขาตื่นเต้นมากใครรู้ป่ะหนึ่งคือดิฉันอะไม่เคยยืมเงินเพื่อนเลยเว้ยมีแต่แบบขอแล้วไม่คืน ไม่ใช่คือเขาอะแบบไม่เคยขอยืมเงินเพื่อนเลยเว้ยทุกคนแล้วเขาก็แบบเพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนอะให้ยืมมันก็อาจจะธรรมดาแต่คือตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้แล้วเพื่อนให้ยืมเงินนะทุกคน แล้วเราก็อยากลองใจเพื่อนเว้ยว่าแบบว่าถ้าเรายืมเงินอะมันจะให้ยืมปะวะอีกอย่างนะทุกคนคือเขาคิดถึงเพื่อนด้วยแล้วก็คิดว่าอาจจะถือโอกาสในการคุยกับเพื่อนเพราะไม่ได้คุยกับเพื่อนนานมากโอเคทุกคนเราจะเริ่มที่คนแรกเลยนะคะ โหทุกคนคือแต่คือเพื่อนเราคนนี้ก็คือแบบว่าเราไม่เคยยืมเงินเพื่อนเลยนะ เอ้ยจริงๆเราก็ไม่เคยยืมใครสักคนหรอกเฮ้ยตื่นเต้นอะคือเราอะไม่รู้ว่าเพื่อนจะเชื่อไหมนะคะทุกคนแต่ว่า <sighs> จะลองดูนะคะ เพื่อนไม่รับสายอะทุกคน ไม่เป็นไรสงสัยมาอาจจะยังไม่ตื่น ทุกคนแต่ตอนนี้คือเขาถ่ายคลิปตอน 2 ทุ่มนะแต่แบบเพื่อนเขาเป็นคนที่แบบว่านอนดึกมากนะคะเดี๋ยวเราไปคนต่อไปกันเลยนะคะทุกคน
โลโล
โหลมึงทำอะไรอยู่อะ ว่างคุยปะ
เออมึงจริงจังปะเนี่ยหรือมึงโทรมาแกล้งเอาละ
ไม่นิดหน่อยจริงจังนิดหน่อย
โอเคนั่นก็คือกูคุยได้
เออมึงคือแบบ
เกี่ยวกับอะไรด้วย
มึงจะ เอ้ยสัตว์ฟังกูก่อนสิบอกมึงได้ปะว่าแบบกูอยากเล่นบิตคอยอะ
อ๋อเออแล้วเป็นไง
ไม่คือกูอะยังไม่ได้เล่นแต่ว่าคือกูแบบไปเจอแบบว่าเว็บ
มึงศึกษาอยู่เหรอ
ไม่ใช่คือกูจะสื่อว่าคือกูอะไปเจอเว็บแบบเว็บพนันอันนึงเว้ยมึง
มึงกูปวดฉี่โอเคพูดไปนะ
เออนั่นแหละก็คือกูอะไปเจอเว็บพนันใช่ไหมแล้วกูก็แบบว่าไปลองเล่นเว้ย มึงแล้วแบบกูก็โดนแดกอะไอ้สัส
โอ๊ยมันก็ต้องแน่อยู่แล้วป่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่แต่คือ
มึงโทรมายืมตังค์กูไม่ไอ้เหี้ย
ไม่ก็ มึงแต่กูก็แบบ
น่ะเอาแล้ว
ไม่คือกูแบบว่าก็จะยืมนิดนึงแต่ว่าคืนอยู่แล้ว
ไอหยวนไอ้เนี่ย
ไม่เจอคือจริงๆอ่ะกูอ่ะเสียไปแบบนิดหน่อยแต่ว่ากูจะยืมมึงไม่เยอะไงไม่เท่ากับที่กูเสียไป
นั่นก็คือ
ก็ประมาณสัก3,000ได้ปะ
โหเหี้ยบัญชีกูไม่ถึง3,000เลยค่ะ
ไม่แต่แบบมึงช่วยกูเท่าไหร่ก็ได้แต่คือกูอ่ะแบบไม่มีเลยเพราะว่าแบบเสื้อกูก็ขายไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ย
ไม่ไอยืมอ่ะยืมได้แต่คือกูอะมีไม่ถึงไง
แล้ว
ที่กูจะยืมอ่ะ
แล้วมึงสะดวกให้กูเท่าไหร่ก็ได้มึง
เอาจริงๆกูอ่ะ กูเห็นมึงเป็นเพื่อนคือกูอ่ะก็คงให้ยืมได้แต่กูจะบอกมึงไว้ก่อนว่ากูคงไม่ให้ยืมหลังจากนี้แล้วมึงอ่ะก็ควรจะหลุดออกมาจากตรงนั้นเพราะกูก็ไม่อยากให้มึงไปอยู่ตรงนั้นเพราะกูเข้าใจนะเว้ยว่าโอเคมึงมองว่าเล่นแค่เนี้ยแล้วเวลาได้อะมันได้เยอะแต่ไอ้ก่อนที่มึงจะได้เยอะคือมึงก็เสียเยอะเหมือนกันเดี๋ยวมึงก็จะ คือเงินที่กูให้อ่ะคือกูก็ไม่อยากให้ไปลงกับตรงนั้น เออเพราะมันไม่ใช่แบบไม่ใช่เงินสะอาดงงไหมถ้ามึงได้มา
ใช่แบบว่า กูก็จะแบบไปเหมือนจ่ายเขาไงแต่ว่ากูจะไม่เล่นแล้ว
ได้มึงส่งบัญชีมา
มึง
อ่ะ
กูล้อเล่น
จริงปะเนี่ย เหมือนกูจะร้องไห้อยู่
มึงเชื่อว่ากูจะไปทำอย่างไรจริงๆเหรอไอ้สัตว์
ไม่รู้ไอ้เนี่ยกูจะร้องไห้มึง Oh my god
กูทำคอนเทนต์กูทำคอนเทนต์
เออจะร้องไห้
พี่ดอกมึงดูกูดูเป็นคนเล่นอะไรอย่างนั้นเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้แต่ว่า
มึงเชื่อป่ะเอาดี
ไม่รู้อ่ะก็พอคนมันอยากได้ตังค์มันก็แบบหน้ามืดตามัวได้ไงคือกูก็ไม่จัดใครคือกูเป็นคน open mind มากกูก็เลยไม่จัดมึงว่ามึงจะเป็นคนยังไงแต่แค่แบบก็ question อะว่าเอ้ยมึงไปอยู่ตรงจุดนั้นได้ไงวะอะไรเงี้ยเออ โอ้ยมึงกูจะร้องไห้ โอ้ยนี่แม่ง
ๆพี่ดอกคือ
แล้วมึงโทรไปแก้ใครแล้วบ้าง
ไม่กูโทรหาอีมินจริงๆแต่อีมินไม่รับสายกู เอานี่ไงมึงให้กำลังใจคนที่เขากำลังแบบว่าเศรษฐกิจไม่ดีหน่อย
ก็พูดยากนะเพราะว่าทุกวันนี้มันก็เออมึงเออใช่ไม่แต่คือพูดยากเพราะว่าเศรษฐกิจทุกวันนี้คือมันไม่ใช่แค่แบบนึกออกไหมมันอะไรหลายๆอย่างก็แบบ
<laughs> ก็ไม่ดีเหมือนกัน
แค่อย่าไป support อะไรแบบนั้นนะคือพยายามหน่อยอดทนหน่อยอะไรเงี้ยก็ได้ตามที่แบบนี้แน่ๆแต่คือแค่รู้สึกว่าแบบ อย่าหน้ามืดตามัวไปในสิ่งพวกนั้นอะไรเงี้ยคือนี่ไม่เคยมองว่าแบบพวกพนันออนไลน์แบบเป็นเรื่องที่แบบเป็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นโน้น
เออ get
เออใช่ใช่เล่นหวยยังรู้สึกสบายใจกว่า
เออ get
แล้วมันเหมือนกันวะมึงไม่หวยเหมือนกันปะวะ
ไม่หรอกมั้ง ก็เหมือนกันแค่ถูกกฎหมาย
เออเออ
<laughs> ได้มึงรอดูตัวเองได้เลย
แต่ให้กูต้องเป็นเหยื่อคนเดียวเวร
มึงเดี๋ยวกูถ้าเกิดตอนกูตัดกูแปะไอจีมึงได้ปะ
อ่าได้ครับ
โอเค bye รักมึง
ลาก่อนครับจุ๊บจุ๊บ
โอเค bye ทุกคนคือแบบแม่เชื่อ คนต่อไปนะคะทุกคน โหลมึง
ว่า
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำน้ำแข็งอยู่
บริษัทมึงบอกกูละเอียดจัง มึงเคยเล่นแบบว่าพวกเว็บพนันปะ
ไม่เคยว่ะ
มึงคือกูอะไปเล่นเว็บพนันมาเว้ยไอสัตว์แล้วกูอะก็โดนแดกไปนิดหน่อยอะมึงถ้าเกิดว่ากูจะยืมตังค์มึงไปจ่ายเนี่ยมึงโอเคปะ
ได้ได้
มึงสะดวกให้กูเท่าไหร่อะ
เท่าไหร่ เดี๋ยวกูดูเงินในบัญชีก่อน เออ
ไม่มึงคือจริงๆอะกูอะแบบว่าติดเขาอยู่10,000เลยแต่ว่ามึงอะจะสะดวกให้กูเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไร
นะ ทำไมเงินกูเหลือแค่นี้อะ เงินกูเหลือแค่นี้อะ เงินกูเหลือ574 บาท
อีสัตว์มึงมีบัญชีเดียวเหรอ
เออ ตอนเนี้ยตอนถ้าเอาตอนนี้เลยกูมีอยู่574 บาท
แล้วถ้าตอนอื่นอะ
ไม่รู้ว่า เงินเดือนจะเข้าวันไหนอะ
ถ้าสมมติว่ามึงมีเงินในบัญชีมึงจะให้กูสักเท่าไหร่วะ
อืม จะประมาณเท่าไหร่อะ
ถ้าสมมติสัก ก็กูติดเขาอยู่10,000อะมึงคือมึงจะให้กูเท่าไหร่ก็ได้
กูมีกูก็ให้เท่าไหร่ก็ได้อะ
โอ้ยอีดอกสายเปย์
สายเปย์ปะล่ะแต่ไม่มีไงไอ้สัส ฮะ
จริงๆกูล้อเล่น มึงสายเปย์มากคือกูยังไม่ทันพูดเหี้ยอะไรเลยมึงก็บอกว่าได้ได้อยู่อย่างเดียว มึงเชื่อกูปะเอาจริงๆ
เชื่อ
ไอ้เหี้ยกูดูเป็นคนเล่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเหรอ
ก็เผื่อไงเผื่อแบบมึงอยากจะลองเล่นอะไรอย่างงี้
เหี้ยอีสัตว์กูตลกคือกูแบบมึงคือกูขำแบบ <laughs>
พอฟังพูดเอาจริงป่ะกูก็ไอ้เหี้ยมึงเล่นกูแล้วเหรอ เอาจริงป่ะกูก็อ๋อรู้แล้ว
ไอสัตว์กูดูเป็นคนเล่นเกมพนันจริงๆเหรอ
ก็ไม่ได้ดูเป็นคนเล่นแต่แบบ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอะไรเงี้ย
เออไอ้เหี้ย
กูยืมมึง5,000มึงให้กูจริงอะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดกูยืมมึง10,000
ก็ได้
มีอะไรจะฝากถึงคนที่เขากำลังเครียดเรื่องเศรษฐกิจไหมคะคุณกิฟ
เอ่อก็ต้องสู้ๆค่ะ
แค่นี้เหรอไอ้สัตว์
สั้นสั้นมากเพราะว่า ทุกคนเดือดร้อนเหมือนกันแล้วแต่ว่าใครจะมากจะน้อย ต้องสู้ต้องขยัน มากๆไม่แต่คือถ้าสมมติแบบใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้
สายเปย์ด้วยนะคะแล้วก็โสดด้วย
อุ้ยโสดค่ะ
เดี๋ยวกูแปะ IG ให้ กูจะลงคลิปน่าจะวันเสาร์มึงไปรอดูตัวเองได้เลยโอเคมึงเดี๋ยวรอดูตัวเองได้เลยในคลิป
เออเออ ได้ได้ได้
บายมึง
โอเคโอเคบ๊ายบาย
โอเค ทุกคนคือกิฟแบบว่าได้ สายเปย์นะคะคนนี้สามารถไปจีบได้นะคะเพราะว่าโสดมาแล้วนะคะ21ปีสามารถไปจีบเขาได้โสดแล้วก็รวยมากเลยค่ะทุกคนคืออีกิฟมันกลัวว่าเขาจะไม่เชื่อนะคะแล้วมันบอกว่าพี่คือเงินในบัญชีมันเหลือแค่374 บาท แต่มันก็บอกมาด้วยนะคะว่ามีแต่บัตรแต่ว่าในบัตรอะไม่มีเงิน คือแบบเฮ้ยคือกูเชื่อไอสัตว์เลยไปก่อนนะกูเชื่อโว้ยทุกคนคือตอนนี้เขารอมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะก็คือ มิ้นยังไม่โทรกลับมานะทุกคนแล้วเขาก็เดาว่าแบบคือมิ้นมันเป็นคนที่แบบว่าใช้ชีวิตเหมือนค้างคาวทุกคนเขาก็เลยคิดว่ามิ้นอะมันน่าจะหลับแบบประมาณ6 โมงอะแล้วก็แบบตื่นอีกทีน่าจะแบบตีสามตีสองตีสามอะไรเงี้ยก็คือตอนที่มิ้นตื่นก็คงหลับไปแล้วเราอะคงหลับไปแล้วนะทุกคนก็คือโทรไปแค่2 คนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็คือแค่แบบคิดถึงเพื่อนอยากจะโทรหาแล้วก็ลองใจเพื่อนนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub กันเยอะๆนะคะกด sub กันเยอะๆนะคะทุกคนแล้วเราก็ ตั้งใจที่จะพัฒนาคอนเทนต์แล้วก็ทำให้ทุกคนได้ดูคลิปสนุกๆแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย